โอเค สวัสดีครับผม พบกับผมเอง Ken Berg ในที่สุดผมนั้นก็กลับมาอัพคลิปแบบ จะเชิงว่าเป็นคลิปของวันที่ 2 ในสัปดาห์นี้ที่ผมว่างยาวๆนะครับผม แน่นอนว่าในคลิปนี้นี้ก็จะเป็นเรื่องมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง แต่ที่แน่นอนที่สุดก็คือ เราจะมาทำเกี่ยวกับเรื่อง การเลือกมอเตอร์ไซค์ให้เหมาะกับตัวเรานะครับผม แน่นอนว่าการเลือกมอเตอร์ไซค์ให้เหมาะกับตัวเองเนี่ยมันต้องดูที่ปัจจัยอะไรบ้าง แน่นอนว่าอย่างแรกที่เป็นปัจจัยหลักก็คือเรื่องของ ความสูงของตัวรถ การควบคุมความคล่องตัว เนี่ย3อย่างเนี่ยจริงๆอาจจะมีมากกว่านี้แต่ผม รู้มาประมาณแค่3ข้อนะสำหรับการเลือกมอเตอร์ไซค์ให้เหมาะกับตัวเรา อย่างแรกก็คือเรื่องของความสูงของตัวรถเนี่ยมันมีขนาดที่ไม่เท่ากันเลยสักรุ่นคือ มันจะมีทั้งความสูงที่แบบ ต่ำสูง มันจะมีหลายๆรุ่นเลยซึ่งความสูงแบบเบาะรถต่ำๆเบาะสูงแบบเบาะปกติเบาะแบบพื้นฐานของรถจากโรงงานเนี่ย ถ้าเป็นแบบต่ำหรือแบบปกติทั่วไปหรือคนสามารถแบบ ยืนได้แบบสบายเลยก็จะมีตั้งแต่ Honda Wave แบบก็ ยืนสองขาแบบเต็มเท้าได้เลยเพราะว่า ความสูงตัวรถมันก็สั้น แล้วก็แบบพวก Super Cub Finn หรือพวกรถแบบ ตระกูลแบบรถบังลม รถบังลมหรือไม่ก็รถกระเทยรถกระเทยเนี่ยก็ มีความสูงที่ไม่มากนักก็ถือว่าสามารถแบบ ยืนสองเท้าได้สบายเลย ส่วน เบาะที่สูงเนี่ยเบาะสูงก็จะเป็นพวกแบบ Naked Bike หรือพวกแบบ Sport Full Fairing ขึ้นไปครับผมซึ่งอาจจะมีแบบ เบาะเตี้ยๆก็มีแต่ว่าความสูงมันก็มีแบบลดลงมามั่งแต่แบบอาจจะยังสูงกว่ารถแบบ เวฟหรือโซนิกขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้มากนะครับผม ก็ถ้าความสูงที่สูงมากกว่ารถ ทั่วไปหรือพวกเวฟเนี่ยก็จะมีประมาณR15 CBR CB แล้วก็ XSR แล้วก็รุ่นที่มันนอกเหนือจากนี้นะครับผมส่วนต่อไปก็เรื่องของการควบคุมนะครับผมถ้าเรื่องการควบคุมเนี่ย คนเราแบบควบคุมไม่ได้เก่งเหมือนกันนะเพราะบางคนแบบ ขี่มอเตอร์ไซค์แบบ ออโต้แล้วมาขี่แบบมีคลัตช์มันก็จะแบบควบคุมไม่ค่อยเก่งอาจจะขับแบบไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ถ้าบางคนที่แบบขี่รถมีเกียร์มาก่อนแล้วมาขับมีคลัตช์อ่ะมันจะยังไม่ค่อยยากมากนักเพราะว่า มันก็เหมือนรถมีเกียร์แต่แค่ว่ามันมีคลัตช์เพิ่มแค่นั้นเองคือคลัตช์ตบลง แล้วก็งัดขึ้นแต่แล้วก็เรื่องคลัตช์เนี่ยต้องอย่าให้คลัตช์ดับเพราะว่าถ้าคลัตช์มันออกสุดปุ๊บแล้วเราไม่บิดเลยมันก็ดับแค่นั้นเองแต่ควบคุมเนี่ยจะง่ายขึ้นมานิดนึง ส่วนต่อไปจะเป็นเรื่องของความคล่องตัวนะครับผมความคล่องตัวเนี่ยที่พูดมาเนี่ยมันก็มีหลายหลายอีกแยกย่อยอีกว่า มันจะควบคุมความคล่องตัวเนี่ยมันเป็นรถยังไง ซึ่งรถที่แบบมีขนาดเล็กมันก็คล่องตัวง่าย ควบคุมง่ายเลี้ยวง่ายซอกแซกง่าย ส่วนรถที่มีความคล่องตัวที่แบบ สูงขึ้นมา มันต้องใช้ความคล่องตัวที่แบบ ต้องใช้ความแบบสามารถสูงขึ้น มันอาจจะต้องใช้ความคล่องตัวที่แบบรถที่แบบใหญ่ขึ้นมาหน่อย ถ้ารถยิ่งใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยความคล่องตัวมันจะแบบ ลดลง แต่มันไม่ใช่ว่าไม่ได้เลยซอกแซกได้ เลี้ยวได้อะไรได้หมด แต่แค่ว่ามันจะยากขึ้นมาแบบเลเวลหนึ่ง ก็คือรถที่มีความคล่องตัวแบบสบายหรือแบบต่ำเนี่ยก็คือเหมือนเลเวลหนึ่ง แล้วความคล่องตัวของตัวรถที่เล็กมันก็ ถือว่าขับสบาย ส่วนความคล่องตัวที่แบบมันยากขึ้นมาหน่อย มันก็จะเป็นรถที่แบบสูง หรือรถที่เลี้ยวยาก ประมาณนั้นแหละ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันคือ ปัจจัยนะ ปัจจัยที่คิดว่ามันเป็นหลักๆเลยความสูง การควบคุม และความคล่องตัวของตัวรถ นั่นแหละครับผม ซึ่งแน่นอนว่าผมนั้นก็จะมาแนะนำด้วยว่ามอเตอร์ไซค์ที่ เหมาะกับการแบบเหมาะกับตัวเราหรือ จะพูดยังไงเนี่ยแบบเหมาะกับตัวเราในการที่แบบขับขี่ ซึ่งแน่นอนว่า อาจจะ มีหลายคันอะหลายคันเลยแต่ถ้าเอาแบบ คล่องตัวง่ายความสูงไม่เยอะ ควบคุมง่ายก็จะมีตามดังนี้นะครับผม อย่างแรกเลย Honda Sonic 125 Suzuki Raider 150 Fi Yamaha Exciter Honda CB 150 แล้วก็ Yamaha N-Slash นะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีมากกว่านี้อีก แต่อันนี้คือแบบ ยังไง มันเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ความสูงไม่มาก ควบคุมก็ง่าย คล่องตัวก็สูง เพราะรถมันแบบเล็ก มันเป็นแบบ มันเรียวหน่อยๆ แต่ว่า MSX เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่ความสูงไม่มากคล่องตัว แล้วก็ ความสูงก็ไม่สูงมากเหมือนกัน แต่ว่าลืมเอามาใส่ในสคริปต์ขออภัยด้วยนะครับผม ซึ่งรถที่ผมพูดมานี้เนี่ยอาจจะมีซื้อมือสอง อาจจะต้องหาซื้อมือสอง มือหนึ่งก็มี นะครับผม แน่นอนว่ารถที่พูดมา มันอาจจะมีมากกว่านี้อีก แล้วแต่ความสามารถของตัวบุคคล แต่ถ้าบางคนที่อาจจะยังแบบ ไม่ถนัดหรือ ยังไม่เคยแบบขับเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือสำหรับมีคลัตช์ก่อนนะครับผม อันนี้ที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นสำหรับมีคลัตช์ก่อน ส่วนออโต้เนี่ยผมว่า มัน มันไม่ต้องบอกก็ได้อะแบบ มันเป็นเพราะ ต้องเข้าใจด้วยว่าการขับเคลื่อนของรถเกียร์กับรถ automatic เนี่ยมันจะมีความแตกต่างในระดับที่ว่ามันแตกต่างอยู่นะ ก็คือ รถมีเกียร์เนี่ยมันจะมีทั้งแบบมีคลัตช์กับแบบเกียร์วนซึ่งแบบเกียร์วนก็ยังไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่ แต่ถ้าแบบมีคลัตช์เนี่ยก็คือคุณต้องกำคลัตช์ปุ๊บแล้วก็ตบเกียร์ลงแล้วก็บิด กำคลัตช์ตบเกียร์ แล้วก็เอาเท้าออกจากเกียร์เลยตบเกียร์หนึ่งแล้วก็ปล่อยคลัตช์แล้วก็บิดคันเร่งพร้อมกัน ส่วน automatic เนี่ยอันนี้ก็ไม่ต้องคิดเลยก็คือ สตาร์ทรถปุ๊บ บิดรถออกไปเลยก็คือมันอาจจะต้องรอรอบหน่อยนะเพราะว่า มันเป็นรถ automatic ไงมันจะต้องใช้รอบในระดับหนึ่งก่อนที่มันจะออกตัวแบบ รถ automatic ก็แบบมันจะออกตัวแบบนี้ ปื๊ดไปเลยอะไรอย่างนี้ เป็นการตัดที่อุบาทที่สุดที่เคยเจอมาในชีวิตนี้เลยนะครับผม ก็คือในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการแนะนำเรื่องมอเตอร์ไซค์ให้เหมาะกับตัวเราและก็เป็นการแนะนำมอเตอร์ไซค์สำหรับที่คนนั้น ยังแบบมาเริ่มขับคลัตช์อะขับแบบมีคลัตช์เป็นครั้งแรกอะไรอย่างนี้ นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่า ถ้าคุณยังเห็นว่าผมนั้นยังทำแบบการตัดต่อแย่ๆเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนใช่ผมไม่ค่อยแทบตัดต่อด้วยซ้ำอะ คือผมทำคลิปลงปุ๊บผมก็ลงสดไปเลยอะ ลงสดไปเลยผมจะลงแบบเรียวๆแล้วก็อาจจะใส่แบบรูปอินเสิร์ตแบบผมยกตัวอย่างอะไรไปมั่งอะไรอย่างนี้นะครับผม แน่นอนว่าคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม แต่ยังไม่จบคลิปนะแต่ผมจะขอบอกอะไรนิดนึง โอเคง่ายๆก็คือสำหรับคนที่สนใจ PlayStation 4 ที่วางอยู่ตรงนั้น ใครสนใจคอมเมนต์ใน YouTube ได้เลย นะครับผม คอมเมนต์ใน YouTube ได้เลย โอเคนะผมบอกแค่นี้แล้วก็สัญญาว่าจะไม่มีการแอบขายของอีกแล้วโอเค นะครับผม โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ